ในห้วงสุดท้ายของชีวิต เมื่อทุกสิ่งดูเหมือนจะดับลง สมองที่เคยถูกพรากความทรงจำไปกลับสว่างไสวขึ้นอีกครั้ง นี่คือปรากฏการณ์ที่วิทยาศาสตร์ยังไร้คำตอบ Terminal Lucidity ปาฏิหาริย์หรือความลับสุดท้ายของสมองมนุษย์ ยินดีต้อนรับสู่ไขปริศนาสมอง ที่นี่เราจะร่วมกันไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ในสมองและจิตใจของมนุษย์ จะพาคุณดำดิ่งสู่ปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวาล นั่นคือสมองของเราเอง ลองจินตนาการถึงคนที่คุณรัก ที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคอัลไซเมอร์มานานหลายปี พวกเขาจำชื่อคุณไม่ได้ ไม่รับรู้สิ่งรอบข้าง แต่แล้วในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมง หรือแม้แต่นาทีสุดท้ายก่อนจากไป พวกเขากลับฟื้นคืนสติอย่างน่าอัศจรรย์จำทุกคนได้ พูดคุยได้คล่อง นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Terminal Lucidity หรือภาวะสมองกลับชั่วคราวก่อนเสียชีวิต มันไม่ใช่แค่การตื่นขึ้นมาธรรมดา แต่มันคือการที่สมองที่เคยถูกทำลายอย่างหนัก กลับมาทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบอีกครั้ง ราวกับไม่เคยมีโรคภัยไข้เจ็บใด ๆ เกิดขึ้นเลย เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นจริงทั่วโลก มีรายงานจากครอบครัวและบุคลากรทางการแพทย์มากมาย เช่น คุณยายที่ป่วยอัลไซเมอร์มา 15 ปี จู่ๆก็จำชื่อลูกสาวได้ชัดเจน และพูดคุยถึงความทรงจำในอดีตได้อย่างละเอียด หรือชายชราที่เคยเป็นโรคพาร์กินสัน จนไม่สามารถขยับตัวได้ กลับลุกขึ้นเดิน และเล่นเปียโนเพลงโปรดของเขาได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ก่อนจะจากไปอย่างสงบในไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นกับผู้ป่วยหลากหลายโรคที่ส่งผลต่อสมอง ไม่ว่าจะเป็นอัลไซเมอร์ โรคหลอดเลือดสมอง หรือแม้แต่ผู้ป่วยจิตเภท สิ่งที่น่าทึ่งคือ มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และมักจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนที่ชีวิตจะสิ้นสุดลง แล้วอะไรคือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์สำหรับปรากฏการณ์นี้ นี่คือปัญหาที่ยังไม่ถูกไข ที่ท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับสมอง และจิตสำนึกอย่างรุนแรง เพราะตามหลักแล้วเมื่อสมองเสื่อมสภาพลง ความสามารถทางความคิดก็ควรจะลดลงอย่างต่อเนื่อง นักวิทยาศาสตร์และนักประสาทวิทยาต่างพยายามหาคำตอบ มีหลายทฤษฎีที่ถูกเสนอขึ้นมา แต่ยังไม่มีทฤษฎีใดที่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์ ทฤษฎีที่ 1 การปลดปล่อยสารเคมีครั้งสุดท้าย บางคนเชื่อว่าในช่วงสุดท้ายของชีวิต อาจมีการปลดปล่อยสารเคมีหรือสารสื่อประสาทบางชนิดออกมาอย่างมหาศาล ซึ่งกระตุ้นการทำงานของสมองที่เหลืออยู่ ให้กลับมาทำงานได้ชั่วคราว ทฤษฎีที่ 2 การจัดเรียงวงจรประสาทชั่วคราว ทฤษฎีนี้เสนอว่า วงจรประสาทที่เคยเสียหายหรือถูกปิดกั้น อาจมีการจัดเรียงตัวใหม่ชั่วขณะทำให้เกิดการเชื่อมต่อที่เคยขาดหายไป กลับมาทำงานได้อีกครั้ง ทฤษฎีที่ 3 กลไก การป้องกันสุดท้าย อาจเป็นกลไกการป้องกันสุดท้ายของสมอง ที่พยายามรวบรวมพลังงานทั้งหมด เพื่อให้บุคคลได้มีโอกาสสื่อสาร หรือรับรู้สิ่งต่างๆ เป็นครั้งสุดท้าย แต่ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีใดสิ่งที่ชัดเจนคือ เรายังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า สมองของเราทำงานอย่างไร ในสภาวะวิกฤตเช่นนี้ ปรากฏการณ์ Terminal Lucidity ไม่ได้เป็นเพียงปริศนาทางการแพทย์ แต่มันยังตั้งคำถามที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมชาติของจิตสำนึก และความหมายของการมีชีวิตและความตาย หากจิตสำนึกเกิดจากการทำงานของสมอง แล้วทำไมสมองที่เสื่อมสภาพไปมากแล้ว ถึงสามารถสร้างประสบการณ์ที่ชัดเจนเช่นนี้ได้อีกครั้ง นี่อาจเป็นหลักฐานว่า สมองของเรามีความยืดหยุ่น และมีศักยภาพที่ซ่อนอยู่มากกว่าที่เราคิด หรืออาจชี้ให้เห็นถึงมิติบางอย่างของจิตใจ ที่วิทยาศาสตร์ยังเข้าไม่ถึง มันทำให้เราต้องกลับมาทบทวนว่า ความตายคืออะไรกันแน่ และจิตสำนึกของเราสิ้นสุดลงพร้อมกับร่างกายจริงหรือ Terminal Lucidity คือเครื่องเตือนใจอันทรงพลัง ว่าสมองมนุษย์ยังคงเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความลึกลับที่รอการค้นพบ มันคือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริง ที่ท้าทายความรู้ของเรา และเปิดประตูสู่คำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง YouTube เพื่อไม่พลาดทุกการเดินทางสู่ความลึกลับของจิตใจมนุษย์